สวัสดีเจ้า ตอนนี้ปอยอยู่ที่ลานเจ้าแม่จามเทวีนะเจ้าปอยมาแอวงานโคมแสนดวงนะเจ้า ตอนนี้งานโคมแสนดวงเป็นจัดแล้วนะเจ้า งานโคมแสนดวงของจังหวัดลำพูนน่ะเปิ้นจัดตั้งแต่วันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมานี่เจ้าโดยไปจนถึงวันที่ เก้าพฤศจิกายนนะเจ้าเพราะฉะนั้นไผที่ยังบ่เคยมาแอวพองานโคมแสนดวงของเราต้องมาเนอะเพราะว่ามันงามขนาดเลยเจ้า นี่เลยเจ้าปอยเถอะพอบรรยากาศโดยรอบนี่ งามขนาดเลยเนาะทุกคนก็จะบอกว่าช่วงเนี่ยถ้าถามว่างามหนักหรือมันก็ยังบ่ค่อยงามหนักเติบเพราะว่าทุกคนหันที่มันเป็นโค้งๆที่มันเป็นโค้งๆนี่ก็จะน่ะโค้งๆอ่ะก็คือเป็นแปลงโค้งเปล่าๆไว้หือเฮาอ่ะมาซื้อโคมเพอตีจะ อธิษฐานขอพรแล้วก็เอาไปแขวนกันเลยเจ้า บรรยากาศดีแล้วก็สวยงามขนาดเลยนะเด้อ โอ้ย เย็นสบายแต่แต่เลยเจ้ามาตอนเมื่อคืนนี่นะ งามเนาะทุกคนเนาะ นี่มันก็จะมีโคมหลากหลายสีสันหรือเรา เลิกซื้อเลิกหานะเจ้าพอเราเลิกซื้อเลิกหาเสร็จเราก็เขียนชื่อนะเจ้าวันเดือนปีเกิด แล้วก็ขอพรลงไปตี โคมได้เลยนะเจ้า เด้องามขนาดเลยนะเจ้า เลิกได้ตามความชอบเลยนะเจ้า สีเขียวสีแดงสีฟ้าสีจุ้มปูนะเจ้า และสำหรับการแขวนโคมเนี่ยเป็นมีความเจอกันมาตั้งแต่โบราณสมัยก่อนแล้วนะเจ้าสำหรับ ลานนาของเขานะเจ้า ช่วงเดือนยี่เป็ญเนี่ยเราจะทำพิธีแขวนโคมกันเพราะว่าเป็นการเอ่อเป็นบอกว่าจะเป็นการบูชาไฟนะเจ้าแล้วก็เป็นการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวนะเจ้า แสงสว่างที่เฮาจิไว้ในโคมอ่ะมันก็เหมือนแสงไฟที่ตัวนำพาชีวิตของเฮาคือเจริญรุ่งเรืองพบเจอแต่สิ่งดีๆนะเจ้าอันนี้ก็เป็นความเจอของคุณลานนาของเฮาเนาะ เตียวตัวไปมาเลยเจ้าเดี๋ยวเฮาจะไปซื้อโคมกันนะเจ้า นี่เตียวลัดนี่ว่าเลยสวยๆเด้อ งามเนาะ ตุงโคมอันนี้สูงขนาด เนี่ยต้องมาแอวนะทุกคนเพราะว่า ใครบอกว่ามันสวยงามแต่เลยนะเนี่ย เด้อ นี่ เดี๋ยวไปเตียวจ้าจ้านะจ๊ะเด้อ มากับแฟนก็ได้มากับเปิ้นกับฝูงมากับครอบครัวก็ได้นะเจ้า ที่ร้านเจ้าแม่นะเจ้า จะอยู่ติดกับกาดโตลุงโตยมากินข้าวเสาะกินของกินล้ำๆแล้วก็มา เสาะแขวนโคมกันที่นี่ได้เลยนะเจ้า สวัสดีเจ้าโคมมีอันกี่บาทเจ้า เอาหนึ่งค่ะ เอาสี สีเขียวเจ้า สีเขียว โคมอันเจ็ดสิบเก้าบาทเนาะเจ้า นะเจ้า ขอบคุณเจ้า นี่เลยได้โคมแล้วปอยเอาโคมสีเขียวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า ได้โคมมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปเขียนจื่อติดติดเตนกันนะเจ้ามาคุณเดียวก็แควนคุณเดียวซื้อคุณเดียวนะเจ้าถ้าใครมาหลายคุณก็สามารถซื้อหลายอันได้นะเจ้า นี่ตั้งในนี่เปิ้นก็จะจัดเต็มโต๊ะไว้สำหรับให้เราเขียนจื่อลงบนโกมนะเจ้าเปิ้นบอกว่าเราสามารถเขียนจื่อนามสกุลนะเจ้าแล้วก็กำกอกกำขอพรที่เราไขขอพรใส่ลงไปในนี้ได้นะเจ้าบางคนไปก็ใส่วันเดือนปีเกิดด้วยนะเดี๋ยวปอยจะใส่ สามอย่างเลยนะเจ้า ป้อยมากกูปีเลยนะเจ้า งานโคมละปูนนี่นะมาตั้งเมื่อเป็นสาวอะเจ้า ตอนนี้ก็ยังเป็นสาวอยู่นะเจ้าเป็นสาวเฒ่าเจ้า <laughs> อ่ะเขียนชื่อแล้วต่อไปก็วันเดือนปีเกิดนะเจ้า แล้วก็ กำขอพรของเขาจะเขียนว่าอย่างดีนะ ขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะเจ้า ขอให้ร่ำ ขอให้เห็ดฟางหรือว่าเห็ดเฟืองขายดีๆนี่ แล้วก็เจริญในหน้าที่การงานอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกัน เรียบร้อยเจ้าเดี๋ยวเราไปแขวนโคมกันเลยเจ้าเปิ้นก็จะมีตะขอหือตัวนะมีตะขอเป็นเอาใส่ซ่าอีนะเจ้าเราก็สามารถที่จะ เลือกตะขอไปได้โอ้อย่ามาเกี่ยวกันแน่นแต่แน่นว่ามันวันกันนะทุกคนนี่ได้แล้วหนึ่งอัน แล้วเราก็เอามาเกี่ยว เกี่ยวอย่างอี้กะหะ เรียบร้อยเจ้าไปแขวนโคมด้วยกันนะเจ้า อันนี้เป็นโคมแล้วเปิ้นก็จะมีไม้สาวคืออย่างอี้นะเจ้าเฮาก็จะเอาอันนี้นะติดตัดนี่แล้วเฮาก็จะเอาขึ้นไปแขวนกันนะเจ้า แขวนตัดได้ดีฮะ เอาสูงๆเนาะ เอาสูงๆมันจะได้ แบบไปเกิดกับคนอื่นนะเจ้า นี่เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวปอยจะคือขอว่าปอยแขวนโคมไว้ที่ไหนนะเจ้า นี่เลยแล้วนี่ก็คือโคมสีเขียวที่ปอยแขวนไว้นะเจ้า นี่เปาะกันแล้วกับคนอื่นสวยงามขนาดเลย เดี๋ยว อย่างที่บอกว่าแสงสีตอนค่ำคืนนี่มันตึงสวยสวยงามงามเนาะ และไพ่ที่ไข่มาแอวขอโคมงามๆสวยๆอย่างนี้จะไม่ลืมนะเจ้า จังหวัดลำพูนของเฮาจัดตั้งแต่วันที่สามกันยาจนถึงวันที่สิบพฤศจิกายนนะเจ้าก็คือเพิ่นจะจัดโคบงานยี่เป็งพอดีเลยเจ้าเพราะฉะนั้นไพ่ไข่มาพออย่างงามๆเจิญมาได้นะเจ้ามาบูชาไฟแล้วก็มาเหมือนกับจิไฟนำตังให้กับชีวิตได้ตีอ่างานโคมแสนดวงของเราเนี่ยเจ้าเป็นจัดตีลานเจ้าแม่จามเทวี แล้วก็ตีวัดพระธาตุหริภุญชัยเจ้า